สวัสดีครับ เบียร์คนของคนนะวันนี้เราจะไปงานแต่งที่นั่นแหละ
เกรคีไม่อยาก
เกรคีนะครับผมไปไม่ถูกนะตอนนี้แล้วหมุนและเกรคีเราวันนี้เราไปงานแต่งมีรถหลายคันมากนะพี่น้องก็เยอะนะดู
มึงนอนแล้วนะ
เมื่อคืนนอนเล่นที่ไอ้
โอ้
ดอเลียเนาะ ดอว่าก็โทรศัพท์ที่
เดี๋ยวจัดชุดแล้ว
อี พบไงนี่หรอวะ
โอ้บ้า
เอ้ยพบหน่อยอีกมาพบไงหรอ ฮะแต่อ๋อมึงหนอกคุเชื่อเนาะแหลกว่านี่เราไม่อยากมึงหนอกคุเชื่อกันเดี๋ยว
โอ้ดอดู
อ๋อ โอ้ เว้ยเปเว้ยเปแล้วเราเปอีกไว้โอ้ชักแกโนชักแกโน ติโคมือกับพอบุลาบู อีดาลอยไกลโว้ยมุทันโดน่าก็เห็นไว้ไว้ เอดอเลียดอไม่รู้นะกว่าโทรศัพท์ที่นี่ที่พอเราพูดลินที่ไอ้ที่ไอ้กว่ากว่านอนดุเคลมะตาต่อใหญ่ ไม่อย่างเรียที่ชี้ก่อนดีหรอ วันนี้คนก็เยอะนะครับไว้ก็แล้วหมุนแหลนเนียนแต่ แล้วหมุนแหลนแต่
เกรคีไหม
เกรคีเกรคี เกรคีนะครับวันนี้ไปงานแต่งที่อุทยานแม่เมยนะครับสวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยมึงอะแน่นอนยาพลเลยไม่อยากแต่
อ๋อยาพลเลยเว้ย
ตีเลยอยู่อยู่ยาพอไม่อยาก
แล้วก็อ๋อ
มึงไม่ว่าเลียมึง
เอวดีบ้า
อีแล้วไงที่ไอ้ ดับเบิลที่นะพวกวันนี้นะครับ เย้อยู่ที่เลือดโรบุรใหญ่อยู่ที่ที่แล้วว่า วันนี้รถหลายคันมากนะครับมาดู แล้วหมูพลอแล้วหมูพลอ แล้วหมูพลอไปงานแต่งที่ไหนครับ เฮ้ย เฮ้ย รออ๋อ โอ้ดูอะไรเช้านะวะ ไปงานแต่งที่ไหนครับวันนี้ครับ
เกรคี
โอ้เอาลงมาลงมาคนนี้ลงมาลงมาคนนี้ลงมา เจรอด้านนี้แหละคือว่าถอยยาพลอแหละคือว่าถอยยาพลอ เกรคีอ๋อไปงานแต่งเกรคีแล้วสวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เกรคีนอกเกรคีอุทยานรุ่นนี้อ่ะ อ๋อ ดีละดีละอ๋อเล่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 อ๋อเล่ปปอคีทะนะจะไปแล้วขบวนจะเดินจะออกแล้วนะครับ
เจ้าหลอกว่า
เดี๋ยวตะละเขียมกัน
ตะละเขียม
เฮ้ย
ตัวนั้นความรู้ก่อนเยอะ
เอ้ยว่าแล้วโพสจะชีนกันได้ไง
ความมือบอลลอย มาเลยไปแล้วมาเลย
มันเลยว่าเมื่อแล้วพวกนี้ ครับ เดี๋ยว
ไม่
อ่ะ
อ๋
อ ดับดูเนาะแล้วยี่หรอแล้วยี่หรอเราก็จะไปเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับเจ้านาย สวัสดีครับเจ้านาย
ครับผม
เราก็จะไปเหมือนกันขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ๋อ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 ได้เลยอ่ะอุดรนี่หนาวหนาวเย็น เราก็จะไปแล้วนะครับ อะไรอ่ะลูก อะไรอ่ะ อ๋อ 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 คลิปอ่ะเนาะ เดี๋ยวไม่คลิปเลยทำการบ้านมันปะ <laughs> เอาลุงฝากซองครับลุงฝากซองครับเดี๋ยวไปให้ครับเดี๋ยวลุงฝากซองครับเดี๋ยวเราไปให้ครับ <laughs> อ๋อทอกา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  สวัสดีครับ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 นี่สาวสดสาวสด <laughs> มึงหนอบกันนะจีเปะ โอ้โหจ้าด้วยไหม อ๋อ อ๋อสุภโม เออสุภโมอ๋อ อยากดูที่ไม่ฮะเนี่ยอยากดูที่ ตอนนี้นะครับเรามาได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้เราถึงเขาเรียกว่าตรงนี้บ้านแม่สลิดนะครับมาดู นี่ครับ เดี๋ยวเราจะแยกเข้าตรง แม่ละเมิงนะครับแยกเข้าแม่ละเมิง แล้วเราจะไปประมาณ10 กิโลประมาณ10 กิโลหรือ9 กิโลนี่แหละครับ เพราะอุทยานนี่อยู่เลยกิโล8หรือว่า แม่สลิดคีนะเลยแม่สลิดคีเนาะ คีบ้านเลยเขาแต่ละแม่ละมือโบเนาะ นะบ้านเลยเราคุยนาเรบเล่เอ้ยคุยกิโลเล่นะคุยกิโลอะไรนะ คุยกิโลเล่เนาะนี่ ตรงนี้แยกแม่สลิดเนาะ ควรรู้ให้ว่าวะ แต่ว่าหรอวะ อ๋อ แยกแม่สลิดนะ
ตุ๊แต่ตุ๊แต่ตุ๊แต่ป้าตุ๊แต่ตุ๊แต่
นี่
ตุ๊แต่ยายยาย
นี่นะ เอาไปขึ้นไป ไม่เกิน30 นาทีคาดว่าจะถึงนะไม่เกิน30 นาทีเพราะว่าตอนนี้ประมาณ8 โมงนะเพราะว่างานแต่งนี่เป็นงานแต่งของ มากกับพระเนาะ
เพราะว่า
แต่งศาสนาคริสต์นะครับแต่งศาสนาคริสต์เราต้องมาเช้าหน่อยนะครับ นี่ขบวนรถนะขบวนรถแล้วก็ด้านหลังก็มีนะครับ นี่ครับ เราขึ้นไปทางสายแม่ละเมอนะครับ นี่บ้านแม่ละเมอ35 กิโลแต่ว่าเราต้องไปประมาณอยู่9 กิโลนะ9 กิโล โอเคเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมา ถึง อุทยานแม่เมยนะครับนี่มีนักท่องเที่ยวมานะ เขาจะขึ้นเลิกวาโดนะเขาจะขึ้นดอย เขาจะขึ้นเลิกวาโดนะเราจะลงรถตรงนี้นะคาดว่าเราจะจอดรถตรงนี้นะครับ จอดตรงนี้จอดตรงนี้
จอดตรงนี้แล้วไปจอดตรงนั้น
ลอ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  แล้วที่เลบุยอฮะแล้วที่เลบุยอ
เราเรียกว่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่พาเลลิมเนี่ย
เดี๋ยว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  เรารู้ทาง
เรารู้ทางใช่ไหม
ขึ้นไปกี่ครั้งแล้วรู้ไหมเนี่ย
ฮะ
ตั้งแต่เกิดขึ้นไปกี่ครั้ง
ไม่ใช่ลูกพ่อไม่ค่อยแน่ใจไง นี่ไง
โรงเรียนบ้านแม่สลีหลวง
เทียไปที่เลวี
ว้าว
เลมือลารีนเทีย ที่ใหญ่แกลมุลารีไอ้เร็ว ทำดาวไอ้ บาเลบาลอที่เซโม ตอนนี้เกรคีงานแต่งเกรคี เราลงมาถึงหมู่บ้านแล้ว
พี่คนนี้นี่เราไม่ใช่ละมั้ง
นี่ ไอ้พัดที่เดือดไอ้นี่พัดที่เดือดมา
ทำไมมันแคบจังเลยวะ
ฮะ
ถนนแคบ
แกลเราที่เลบุรีตึกเกรคีรี
ฉัน
ตึกที่เลบุรีตึกเกรคีรีเนี่ย มาจอที่เรากันเด้อ
นี่ล่ะ
เนาะบ้ามาเราเกลบ้ามากาคี ตอนนี้เรามาถึงแล้ว กูรูรีมุกุรี <laughs> ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านแล้วนะมาถึงหมู่บ้านแล้วเยอะมากคนเยอะมาก โอชูเคลียร์จะโดโอชูเคลียร์เนาะเปิดอันนี้คีเด้อโอชปะ
โอเคเม่ อะไร อะไรมุชบะ
นี่ไปละไปละ เนี่ยไปเลยตะโกนไปเลยไปเลย
ขอเรื่องเนี่ยเอาก็
ไม่เอา
ก็เซมิเน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ละอี
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ ความหมูปุ๊จุดิ กูมูรี สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับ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 ว้าตัวตากี่ข้อตัวใหญ่เนาะ
ตอนนั้นแหละ
เลยตัวนั้นลูกพี่เหรอ ฮายิละฮายิละ
ฮะตื้อใครแหละ
แล้วบายะ
ไม่
สวัสดีครับเจ้านายครับ สวัสดีครับเจ้านายครับสวัสดีครับเจ้านายครับ สวัสดีครับลูกพี่โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หนักโอโชคเคลีย
แม่โอโชคเคลียทอโบล่ะ
หนักจะเคลียร์ทอโบแล้วเนาะอ๋ออย่าแต่ที่ว่านาพายีเลยนะ
แม่แหว รับเลยล่ะเนาะ
รับเลยรับเลย
เลย
ว่าตัวนู้นเพซีอามาอันนี้ไง ชุกเลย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 
ต่อ ชุกเลย
ไว้ก่อนไว้นี่ที่เลยไม่ช่วยบีกว่าปี้ปี้
เดี๋ยว
ดีอ่ะพี่อ่ะ
เก็บปั๊บเลยอ่ะมากาก่อนเลย
บับเลยนะ เล่นต่อเหรอ
ถ้าโคลอยฮะนี่
เลยฮะอ๋ออ่ะล้อลุ่นหลานนะล่ะ
ยาหรอ
มาก็ตัวรู้นะ
ฮะ
ตัวรู้มาพี่
ตัวรู้พี่เป็นยังไง
เฮ้ย เอ้ยโดเรียไม่ เลลี่ที่เลลี่ไปแล้วครับตอนนี้ ไปแล้วครับทีมงานนี้ไปแล้วครับ ลุยแล้วตอนนี้ลุยแล้ว ไม่อาจจะรู้ ตาลุยให้มันเยอะแต่ว่าจะตื่นมาบ่เด้อ วันนี้พวกว่าปุยเด้อ เดินทางโอ้เป็นงานแต่งที่แบบ เป็นงานแต่งที่แบบแปลกเนี้ยนะใช่ไหม <laughs> โอ้ ไปกันได้ไม่ต้องรอกู งานแต่งรู้แฮมมือเลยหาแย่มือแบบว่า กันนะเลย แล้วแค่เล่นนี่หรอ อ๋อ ไม่แต่นี่ให้แกแล้วก็ที่หรอ ได้จอยการไปหรอ
โอ้ยดอกเลย
ตุเรซ่าเทียบุย ตุเรซ่าบุญเทีย อันนี้ต้นทุเรียนเนี่ยเห็นไหม ต้นทุเรียนต้นทุเรียนลูก
เย้
ควันปื้มควันปื้ม โอ้โหเป็นงานแต่งที่คลาสสิกมากนะครับวันนี้ เป็นงานแต่งที่คลาสสิกมากนะครับวันนี้ เนี่ย เร็วๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาช่วยมาช่วย ว่ามือเย่แล้วลุย แล้วเราล้มมือเด้อ
ที่ไหนวะใครอยู่เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไปที่เอาหายเลย ทำเลยเนาะ
คนดูอ่ะป่ะ
คนดูแบบนี้อ่ะ
ป่ะ เนี่ย
ตากว่าตากว่าจ่า
เออ
ตากว่าจ่าเจ้า
我家里国家就我家买你两个呢。
เนาะ ตียามาของนาที่เนาะ เดี๋ยวไปเนาะ
นี่ละ
บ้านเลยว่าเบอร์หรอ นี่ต้นทุเรียนนะ ต้นทุเรียน
有人
ยังไม่คอยกันเลยแต่ว่ายังไม่คอย
那么呢？
โนฮิลหรอ โนฮิลหรอ ปัสยานาหรอ ฮะ <laughs> ว้าอะไรลูกไม่คอยพายยี่มาเลยให้ตะกอมือทู่อย่างนั้นไง อีปูไม่พูดแล้วแม่ขออันนี้อีอ้อเมลีอ้อเมลีอ้อเมลี อ้อเมลีอ้อเมลีอ้อเมลีตาเอาตาโจโคตาโจโคโจโค ที่เล่เล่เล่ อ๋อนอที่ครับตัววอซอตัววอซออ๋อไว้เอาไว้นอเอาไว้
ตัวต่อบ้าตัว
เอาไว้นอเอาไว้เอาไว้อีว่า ตอนนี้ให้อ้อหมุมมือมาตอนนี้
เดี๋ยวให้บ้านยีนะ
เนาะ
ได้ให้บ้านนอน
ถ้ารอรุ่นมือมาแค่หาแล้วก็เบื่อเบื่อ เดี๋ยวที่ยีมาเนาะนายบ้าไม่เอาเนาะนู้นแล้วพอบุญละบุญยา ว่ากาไม่กาจันนายนะ ว่าจันนะ
ป๊าป๊าจะจอไป
จะจอเลยจะจอเลยเอาเลยจะจอไปเลยเอาเลยเอาปะ ฮะ เอาเลยไปก่อนเนาะ
เออ
เงี้ยหมดนะ เนาะ เขาเลยรับป่ะเนาะ เนาะ ผู้ใหญ่ตะมอลีว่าผู้ใหญ่ที่เขาเลยเห็นผู้ใหญ่ที่นครหรอวะ แม่เนาะโอ้โอ้ได้เลยว่า
โอ้แพ้บ้า อย่าโป๊เลย
วิยาวิยา
อ๋อวีเวอ๋อวีอ๋อวี
วิยาวิเนาะอ๋อวิ
อ๋อวีก็เสือกอ่ะ
วิ
อ๋อมีแต่ถอนหญ้าแกว่าพอปอได้ฮบโล
โอ้วิวิเล่เล่เนาะ
วีเล่เล่
วิเล่เล่
มาเตี้ย
เฮ้ยได้ตียาวโอ้ยละลอไง
ยาวจี
เอาเดี๋ยวดิเอามาเดี๋ยว แล้วบักกันเนอะเรากันไว้ บักกันเนอะ บ้าเม็ดมอเยป่ะ ตัวพอเมลี่ ไปก่อน อ่ะผมแล้วตะเกียบนี่นะ โดนได้ผมแล้วตะที่เนี่ยเอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าด้วยสวัสดีครับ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 ลุงสวัสดีครับ ฮะ ว้าเจ้าด้วยหายมาเหรอ อ๋อ ไอ้สิเจ้า ต้องแบให้บ่าวเรา เอาเมียเอาเมียเอาเมียพูดไปพูด ตอนนี้ถึงก็ว้าคืออะไร
ของแท้วิตามินของแท้
ดอกเนี่ย ของแท้ไหม
วิตามิน
วิตามินเหรอ
น้ำมันลม
คนเราดาไปยอดชมเลย
จะแล้วผลไม้เลยเสียบ้านเนี่ย
อ๋อ
เราคอตุลุเราคอโอ้ดอกเหลี่ยมนะ
วันดูที่ร้อนๆเล่นดูวิดีโอบ้าน บ้านหาเยอะเดินนะ
ตัวเล็กมือกัน
โดยน้อย
โอ้ยจะได้เลยนะมือกัน
แต่หน้าจอดิแต่หน้าจอโดยยอโดยยอช้าๆเงินบ้านโดยย่อยอเลย ปกติวิดีโอเอายอปลือเนี่ย
ตอนเล่นกูเดี๋ยวเดี๋ยวอี
โอ้ยนะแต่ดูเพลเราดูเพลเลยเนาะ น่าคือเท่ากันเลย
อีเลยแต่เราไม่เล่น
ถ้าเราดูเพลเลย
1 นาที
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่เลยโดนที่อ่ะ
ฮะ โดนที่อยู่ด้วย โดนเลย
ว่าลอว่าลอ
ดีซ่าเลย อ๋อเหลือเลย ปากกาให้ยอ ไอ้ก็เจ๊กไอ้ก็มึงนี่ไม่ได้ ไอ้ตันเลย
ลาตำรวจเลย
นุ่มมือบ้วยว่าเลีย ฮะ ฮะ บ้วยว่าเลียดอเลียที่เดดอเลียที่เด ฮะ เลยกะบ้วยว่าเลียว่า ตียาว่าเราอุ้ยเลย เมเนนดอลียา ดอลีอ๋อดอลี เฮ้ยเอาไม่ไปเรียกว่า เอาไม่เรียกว่า
เอาไปเรียก
ไม่อ๋อชั่วโมงเลยโดนตากอมก็ที่น่ะ ตั้งละตีเนี่ยไม่โดนได้เท่าไหร่ก้อย
เดี๋ยวมาลอยกันเด้อ
เอ้ย
แค่หลอนนี่เยอะเด้อ
อโพชิคีอะไร
กินเนี่ยลอยหรอ
ว่าตรงกลางเราได้ไม่โพชิคีอ่ะ
มาอยู่บ้าไว้เนี่ย
อีกมั้ง
ได้ไงเนี่ยอยู่ว่าพอตา
โอ้ยอีกล็อกเตอรี่เนาะอีกล็อกเตอร์อย่างนี้ อีกมั้งมือหนอบก้าไม่ใหญ่ มือหนอบไป เลยกับมือหนอบบ่หนอบมือหนอบ ฮะ เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอาดาบพวกเอาขวดไปนี่เหรอ สวัสดีครับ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 เมื่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ละแม่ละมูเย่โอ้ละแม่เย่เย่
มาได้เลยมันก็ใส่ได้บ้าประกอบบุด
ฮะตีได้ตีได้ฮะ
แม่ละมือมากกะบ่ละแม่ตอกโลเด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ๋อ เนี่ยเอาไปเลยนี่กันเนี่ยหัวเราะดีกว่ามาดูได้หัวเราะดีที่อะไร เฮ้ย ตั้งไงพุทธขอบกันไหมอ่ะ
ตั้งไงเกี่ยวอะไรว่ากูที่เลย
ไม่เอาโอเค
เกี่ยวแล้วตากัน
ตายอนเนื้อตายอนเนื้อ อีนะตั้งไงแกหยิบเคซี่หรอมาตั้งไงหยิบเคซี่กันป่ะอาจารย์ตื่นอาจารย์นอกก็ว่าเอามาตันเลย โอ้ย
ตั้งไงเดี๋ยวไม่บี้กี่หรอ
โอ้ยก็ พุทธขอบกันไหมอ่ะเนี่ย
พุทธขอบกันอะไรกันเงี้ย
ตอนนี้นะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ต่อเด้อ
เอามาทำไปเรื่อยเนาะ
เอ็มมีทอนมาคีเบ้เนี่ยอีเวลามาตะขอไปเบ้เนี่ยเออเดี๋ยว
เอ้ยอะไร
มึงว่าเนี่ย
เย้ โอเค
วันนี้ที่เราร้อนพวกเราไม่ที่เจริญหน่อย <laughs> พุทธคุพุทธคุ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมตตาเฮลามุโคมุโคเมตตาเฮลามุโค
โอ้ မၤမၤလီၤ ပၢ်မၤမၤလီၤ ကဲလီၤ မုၢ်မုၢ် နဲဘှဲဝဲလံယၤ ဒီးဟံၣ်လီၤမုၢ်မုၢ်နဲ
ဒီးဘၣ်
ဒီးဘၣ် ဒီးဘၣ် โอ้ สวยมากเลย ခုဒူ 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 ဒီးဘၣ်ကွၢ်ထိအသးဒံး မုၢ်မုၢ်နဲဘှဲဝဲလံယၤ မ့ၢ်ပကျါတဲလံဒၣ်လဲာ်လဲၣ်ပကျါ မ့ၢ်မိၢ်မ့ၢ်ဒီးဘၣ်ဒုးဘၣ်လၢ်ဒံးနီၤ အသ့ၣ်ခံန့ၣ် အံၤနီၤ မုၢ်မုၢ်နီၤ ဒီးဒံးဘၣ်တဲဝဲဒၣ် ဒီးဒံးဘၣ်နီၤ ထါဝဲ Facebook ယဲလဲၣ် Facebook ယဲလဲၣ် เอา น่าจะไม่ไว้ใจแล้วเนี่ย
Facebook แล้ววันนี้ยังล็อกไว้ Facebook ဘၣ် ยังล็อกไว้ IG
IG เข้ามือว่าหมอ IG เข้ามือว่าหมอ ลีดา ลีดา ลาทาลี สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ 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 อ๋อ ตรอตั้งแล้ววันเนาะ วันเนาะ นี่เป็นบทนะ บทที่ทำการพิธีนะ เมื่อเช้าผมไม่ได้มานะครับ ได้ เนี่ย ไป เว้ย โอ้ย ขอหล่อ ปูเว้ย โพ เมื่อพอดี โอ้ย ขอหล่อ เย่ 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 เอาไม่ขอ ไม่เอา บ้านเราก็ไม่ขอหรอก <laughs> ได้กัน เราก็ သုးခိၣ်ပူၤမယၤဝဲဒၣ်နီၤ <laughs> အိ နီၤ လီၤဝဲသုး အံၤ ကွၢ်ဒံး အံၤ ပှၤမဲာ်ခိးကျဲ ကွၢ်မဲာ်ဒ်ဘျး ဟဲဝဲတုၤလံ တိၢ်နီၣ်သးလံ ကွၢ်ဒံး အံၤ ယဲ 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 ပုၢ်ဝဲၢ်ဖိ အိ ဘၣ်ထံၣ်ဘၣ်ဝဲ ဝဲဒိးတၢ်ဂီၤဝဲ အံၤ အံၤ ယဒီပုၢ်ဝဲၢ်ဖိလၢမဲာ်ခိးအံၤ ပှၤမဲာ်ခိးအံၤ ကွၢ် ကွၢ် ယမဲာ်ခိးယၤ မဲာ်နံၤ <laughs> မဲာ်ခိး <laughs> ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ รับประทานเสร็จแล้วนะ อ้อเมวิลินและหมกเจ้าวิลีไปหาเจ้าบ่าวเจ้าสาวเสร็จแล้ว จะกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ အီၣ်မ့ၤဝံၤလံအဒိၣ်နဲ <laughs> က့ၤလီၤ က့ၤလီၤ အီၤဒံ ဟးအူသူၣ်ကျိယၤ
เนี่ย จะตัดเก
ไปแล้ว ไปแล้วนะฮะ กลับแล้ว